สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ กับการสื่อสารสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนนะครับ แล้วก็ผู้ที่ใช้แรงงานทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้นะครับแอดมินจะนำสาระมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง และผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงาน ประเด็นที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เรื่องของผลกระทบการขาดส่งเงินสมทบประกันสังคม จะมีผลกระทบกับเงินชราภาพที่จะได้รับหรือไม่ พ้นสภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ยังใช้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมต่อไปอีกได้หรือไม่เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ประเด็นคำถามที่จะมาพูดคุยวันนี้ขอแยกเป็นสองประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง เรื่องของผลกระทบ การขาดส่งเงินสมทบผู้ประกันตนไม่มีผลต่อเงินชราภาพที่มีสิทธิ์จะได้รับ เน้นนะครับ ไม่มีผลต่อเงินชราภาพที่จะได้รับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ตาม พูดถึงผลกระทบกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก่อน ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าขาดช่วงส่งเงินสมทบ เปลี่ยนงานบ่อย เปลี่ยนบริษัทบ่อย ทิ้งช่วงส่งเงินสมทบ หรือแม้กระทั่งนายจ้างไม่ได้ส่งเงินสมทบให้กับผู้ประกันตน ไม่มีผลกระทบต่อเงินชราภาพอย่างใดทั้งสิ้น ซึ่งในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้นั้น ก็ต่อเมื่อฝ่ายบุคคลได้มีการแจ้งการลาออกด้วยแบบฟอร์ม สปส หก ศูนย์ เก้า เท่านั้น ผู้ประกันตนไม่สามารถแจ้งการลาออกด้วยตนเองได้ นะครับ ไม่มีผลกระทบต่อเงินชราภาพ การนับงวดเงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็จะนับเป็นงวด ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนงาน ถึงแม้ว่าจะทำงานหลายที่ ถึงแม้ว่าจะขาดช่วงส่งเงินสมทบก็นับเป็นงวด ไม่มีผลกระทบต่อเงินชราภาพ ต่อมาพูดถึง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีความประสงค์ จะส่งเงินสมทบด้วยตนเอง โดยการสมัครงานอ่ะโดยการสมัครใจ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใน หก เดือน และได้มีการส่งเงินสมทบ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบ สาม เดือนต่อเนื่องกัน ผู้ประกันตนจะไม่มีสิทธิ์ ได้รับประโยชน์ จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาด ส่งเงินสมทบ ภายใน สิบสอง เดือน ไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน ก็จะถือว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทันที มีบางคนถามว่า ไม่ได้ส่งเงินสมทบ หนึ่ง เดือน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะ พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือไม่ ยังไม่เป็น ยังไม่พ้นจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันนะครับ และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ที่ขาดส่ง สาม เดือนต่อเนื่อง ที่พ้นสภาพ ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน นะครับ ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ยังคงจะได้รับสิทธิ์เงินชราภาพเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าขาดส่งเงินสมทบไปแล้วก็ตาม สรุปแล้วผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบ ขาดช่วงส่งเงินสมทบ พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ไม่มีผลกระทบต่อเงินชราภาพที่จะได้รับ น่าจะเข้าใจ กันแล้วไม่มีผลกระทบต่อเงินชราภาพ นะฮะ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และต่อมา ประโยชน์ ของการพ้นสภาพหรือประโยชน์ที่ผู้ประกันตนพ้นสภาพไปแล้ว มีหลายคน ไม่ทราบ ซึ่งหากผู้ประกันตนพ้นสภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ผู้ประกันตนยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคม ต่อได้ไปอีก หก เดือน แต่ หก เดือนนี้จะใช้สิทธิ์ สี่ กรณีเท่านั้น ซึ่งก็ได้แก่กรณี เจ็บป่วยทั่วไปหรือประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน ท่านยังสามารถใช้สิทธิ์การรักษา โรงพยาบาล เดิมของท่านได้อยู่ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ฝ่ายบุคคลแจ้งออกไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อเนื่อง สาม เดือนหรือที่พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ยังสามารถ ใช้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้ต่อไปอีก หก เดือน กรณีที่สองเป็นกรณีทุพพลภาพ กรณีที่สามเป็นกรณีคลอดบุตร ไม่ว่าผู้ประกันตนชายผู้ประกันตนหญิง ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ยังใช้สิทธิ์ต่อไปได้อีก และกรณีสุดท้ายกรณีที่สี่เป็นกรณี ตาย นะครับซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ที่พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว มีหลายคนมีหลายเคสมีหลายกรณี ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต หลายคน ไม่ทราบญาติหลายคนไม่ทราบ หากเสียชีวิตภายในหกเดือนหลังจากพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ทายาทก็จะได้รับค่าทำศพเหมาจ่าย ห้าหมื่น บาท เงินสงเคราะห์การตาย ตาม นะครับเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และเงินบำเหน็จชราภาพ ให้กับทายาททุกท่านทุกคน นะฮะ หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านที่ถามเข้ามาสองประเด็น เรื่องของผลกระทบ การขาดส่งเงินสมทบผลกระทบการพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับ เงินชราภาพไหมตอบได้รับเงินชราภาพคืนเมื่อท่านเกิดสิทธิ์ และ ท่านยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมได้อีกหกเดือน สี่กรณี หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ